พระเอกหน้าใหม่สองคน
ใช่ครับเพิ่งเข้าวงการ
แต่พระเอกหน้าใหม่
วีกับเติ้ลครับแล้วก็นางเอกน้องใหม่เหมือนกันอ่าให้
ครับ
ค่ะ
น้องๆแนะนำตัวเองดีกว่า
ก็ชื่อนิโคลกิติวัฒน์นะคะ รับบทเป็นเพนพรค่ะ คามิล่ากิติวัฒน์ค่ะ รับบทเป็นพรเพนค่ะ
พี่วีเป็นไตใช่ไหมครับ
ฮะเป็น ครับเออเป็นไตตับด้วยมั้งฮะหัวใจด้วยมา ผมเป็นตำรวจเป็นตำรวจครับ
ครับผม
ส่วนเติ้ลน่าจะ
ผมเป็นเจ้าของเจ้าของโรงงาน
อืมฮึก็นางเอกฝาแฝด
ค่ะ
ก็ตอนนี้ยังแยกไม่ค่อยออกฮะชื่อก็คล้ายๆกันนะ
ค่ะ
อ่าฮะ
เป็นพรพรเพนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อีกคนหนึ่ง character ยังไงอะไรยังไงพูดพูด
ก็
แล้วกดสวิตช์พูด
ก็พรเพนจะออกเป็นสาวเรียบร้อยอ่อนหวานนะคะ ไม่ค่อยสู้คนอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเพนพรก็เป็นคนสู้คนแล้วก็แก่นๆนะคะซนๆนะคะ
อันนี้คือยืนคู่กันนี่คือคู่ใครคู่มันเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
ใช่
มันจะยากลำบากในการแบบว่าแสดงไหมคะเรื่องการแยกฝาแฝด
ผมรู้ทริคแล้วครับ
อ่ะ
ถ้าเกิด นิโคจะมีไฝใต้ตาตอนนี้ครับ
ยังไงคะ
เอาเหรอ
อ่านี่นี่ส่วน ชื่ออะไรนะ
มิลลี่ค่ะ
มิลลี่
มิลลี่มิลลี่ไม่มีไฝครับผมส่วนวีกับเติ้ลแยกกันออกนะฮะ
แยกกันออก
ออกนะฮะออกออกโอเคครับ
เอ่อต้องมีแบบยังไงคะ train ให้น้องใหม่หรือว่าไงไหมพี่วี
ตอนนี้ ผมยังเอาตัวเองไม่รอดเลยครับครับก็น้องน้องเขาเรียน acting อยู่แล้วครับอ่าฮะประมาณนั้นก็จะเปิดกล้องเร็วๆนี้แหละแต่ตัวจริงน้องสองคนไม่ใช่อย่างนี้นะฮะ
อ่า
เป็นยังไงคะ
ไม่ใช่
ผมนี่เขามีกล้องอยู่นะฮะลองแพนกล้องไปซนมากครับตอนนี้
เอ่อทำไม เอ่อ
จะซนๆหน่อย
ใช่ครับผม ตัวเองยังตัวไม่รอดเลยครับตอนนี้แต่น้องเขาเล่นเก่งน่าจะมีพรสวรรค์ครับ
อืม
มี
ฮะ
ยังยัง
เดี๋ยวจะได้เห็นกันครับเพราะยังไม่เปิดกล้องเลยครับครับผม
อันนี้
ก็
มีเวิร์กช็อปอะไรกันบ้าง
มีค่ะ มีเวิร์กช็อปที่โพลีพลัสกับพี่ปลาค่ะ
มีแบบ
อืม
เรื่องแรกของเรายังไงเป็นไงคะ
เรื่องแรก
แล้วเจอพระเอกแบบว่าเออ
ก็
เออนี่คือ
รุ่นใหญ่เจอรุ่นใหญ่
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากค่ะ
เฮ้ยไว้เข้าวงการพร้อมกัน
เออ
อะไรนะคะ ยังไงลูก
ก็ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ได้เจอรุ่นพี่ด้วยก็
ตื่นเต้น
เกรงๆนิดนึงแต่ก็
อ่า
โอเคค่ะ
ถามอีกคนนึงว่าว่าไงคะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วเจอพี่เขาแต่ว่าตอนแรกก็เกรงๆแต่พี่เขาก็เล่นคุยด้วยอะค่ะ ชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคอะค่ะไม่
พี่เติ้ลหญิงไหมครับพี่เติ้ลหญิงไหม
ไม่หยิ่งค่ะ
อ๋อพี่เติ้ลดูเจ้าชู้ไหม
น่า
ไม่ค่ะ
แล้วพี่วีล่ะ แล้วพี่วีล่ะ
ไม่ค่ะ
เอางี้
ไม่ค่ะ
เอางี้หน้าตาสองคนใครดูเจ้าชู้กว่ากัน
อ่า
พี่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 เติ้ล
เอาจากข่าวก็ได้เอาจากข่าวที่เคยฟังมา
เอ้ยเอาความจริงหน้าตาใครดูเจ้าชู้มากกัน
เออพี่พี่วีค่ะ
เออ
อันนี้เลย
พี่เติ้ลเขาขยับโอ้โหกระกิดอะ
หยิกหยิกอยู่ข้างหลังได้ไหมคะ
ฮะน้องเขายังเรียกว่าอยู่ใน
เออ
control พวกเราอยู่ครับตอนนี้
โอเค
ขอถามน้องๆนิดนึงมาประกบกับพี่วีพี่เตอร์อะไรอย่างงี้กลัวแบบจะเป็นข่าวไหมคะเพราะว่าแต่ละคนเขาก็ประกบใครก็ต้องเป็นข่าวตลอด
ก็
ไม่กลัวไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวนะคะ
ไม่กลัวนะคะก็เป็นพี่
ครับก็ ใช่เรามาทำงานใช่
พี่พี่อะค่ะเอามาทำงานนะคะ
แต่ว่าน้องน้องสัมภาษณ์ผมเขากลัวกลัวเติ้ลอย่างเดียว
ทำไมคะพี่
อืม
กลัวเติ้ล
กลัวกลัวผมทำไมพี่
นั่นน่ะดิ
เออจริงเหรอ
จริงจริงจริง
ไม่จริง
ไม่จริง
จริงค่ะจริงจริงค่ะ
เออ จริงค่ะ
เออเป็นไงเป็นไง
เออ อยู่ในคอนโทรล
อ่ะแล้วพี่วีอะคะพี่วีกลัวไหมคะว่าเดี๋ยวโดนข่าวจับคู่กับน้องใหม่อีกอะไรอย่างเงี้ย
ผมกลัวจะมีข่าวจับคู่กับเติ้ลมากกว่าครับฮะ
เอาไงเอาแล้วไงโยนมาผมตลอดเลยพี่วี
เราไม่มีสาระเลยนะจุดนี้
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับบ้านศิลาแดงครับผม
อันจะเปิดกล้องเมื่อไหร่ยังไงครับ
ครับ
เปิดกล้องพรุ่งนี้แล้วค่ะ
พรุ่งนี้แล้ว
พรุ่งนี้จริงเหรอ
ค่ะหนูถ่ายคิวแรก
แต่พี่ยังไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ยถ่ายพรุ่งนี้แล้วเหรอเนี่ย จริงเหรอ
ค่ะ
ครับฮะ
เปิดกล้องพรุ่งนี้แล้วนะคะ
ก็เร็วๆนี้คงได้ชมกันครับ
ครับ
อ่าให้ให้ฝากมีอะไรไหมอ่ะฝากฝากนิดนึงค่ะน้องใหม่
ครับ
อือฮึแต่ขอเรื่องแรกด้วยอ่ะ
ก็เป็นเรื่องแรกของหนูสองคนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
นี่ถูกต้อง
พี่พี่เต้ยฝากอะไรไหมคะพี่
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ก็คล้าย
เป็นละครเรื่องแรกของผมเหมือนกันครับก็ฝากเนื้อฝากตัวครับก็ฝากเนื้อฝากตัวพี่เติ้ลเพราะว่าก่อนผมเข้าวงการเนี่ยผมก็
ๆครับผม ไม่ใช่แล้วนั่นเต้นตะวัน
ที่ อะไรอ
จะเล่นมุกนี้อีกแล้ว
โอเคโอเค
นานแล้วนานแล้ว
เอาเอาฝากฝากฝาก
ก็ผมร่วมงานกับพี่วีเรื่องแรกนะครับยังไงก็ติดตามแล้วก็น้องๆสองคนน่ารักมากฝากติดตามบ้านศิลาแดงด้วยครับ